ตอนที่ 4 วิธีเลือกเนยสำหรับคนทานคีโต ในตอนที่1เนี่ยเราได้พูดถึงวิธีการเลือกเนยกันไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ 1. เลือกเนยแท้ที่ทำมาจากครีมหรือนม พวกเนยจืดหรือเนยเค็ม 2. เลี่ยงเนยเทียมที่ทำมาจากน้ำมันพืช พวกมาการีนหรือเนยขาว 3. เลี่ยงเนยผสม หรือเนยที่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชครับ คลิปนี้ Healthy 4 เราจะนำวิธีการเหล่านี้ไปเลือกเนยกันครับ มาเลือกกันเลยครับ ตัวแรก Unsalted Butter ของ m b r o n วิธีเลือกเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือให้เราดูที่ชื่อของเนยครับ ว่าเป็นเนยแท้หรือเปล่า ถ้าเป็นเนยแท้เนี่ยที่แพ็กเกจก็จะมีคำว่าเนยแท้ หรือคำว่า Pure Butter ครับ อย่างตัวนี้เป็นเนยจืด Pure and Natural Butter มีคำว่า Pure Butter เนยแท้ผ่านครับ 2. ดูที่ส่วนผสมว่าทำมาจากครีมหรือนมจริงไหม 3. มีส่วนผสมของน้ำมันพืชหรือเปล่า อย่างเจ้าเนยตัวนี้ทำมาจากครีม 99% ครับผ่าน หมักด้วยแบคทีเรียที่ดี 1% ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชผ่าน แบบนี้ทานได้ครับ ส่วนชนิดเค็มมีคำว่า Pure Butter เหมือนกัน ดูส่วนผสมทำมาจากครีม 97% ใส่เกลือ 1.4% หมักด้วยแบคทีเรียที่ดี 1% ไม่มีน้ำมันพืชทานได้ครับ เนยจืดกับเนยเค็มก็จะต่างกันที่การใส่เกลือนะครับ การเลือกเนยก็จะประมาณนี้นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ต่อมาเป็นเนยของคอเดีย เป็นเนยฝรั่งเศสครับ ดูชื่อเป็นเนยจืด ดูที่ส่วนผสมทำมาจากครีม 99% ครับ มี INS 270 ก็คือกรดแลคติกนะครับ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืช ผ่านทานได้ครับ เนยของ Anchor ชนิดจืด Pure New Zealand Butter มีคำว่า Pure Butter เป็นเนยแท้ ทำจากครีม 100% เลย แบบนี้ทานได้ครับ ส่วนชนิดเค็มก็ทำมาจากครีมแท้เหมือนกัน แต่ว่าใส่เกลือเพิ่มลงไปทานได้เหมือนกันครับ เนยของอลาวลี่เขาก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นเนยแท้ชนิดจืด ดูที่ส่วนผสม มีน้ำมันเนย 82% นมผง 2% สีธรรมชาติ INS 160 AII ตัวนี้ก็คือเบต้าแคโรทีนนะครับ พบได้ในผักผลไม้ทั่วไป แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติ แบบนี้ทานได้ครับ ส่วนแบบเค็มก็เป็นเนยแท้เหมือนกันครับ มีน้ำมันเนย 80% นมผง 2% มีเกลือเพิ่มเข้ามา 2% ทานได้ครับ เนยของออคิด Pure Creamy Butter เนยแท้ชนิดจืดผ่านครับ ดูส่วนผสมมีน้ำมันเนย 82% นมผง 2% ไม่มีน้ำมันพืชทานได้ครับ แต่เขาก็มีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารบอกไว้ด้วยนะครับ อาจมีผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะ หมายความว่าในส่วนผสมของเนยเนี่ยไม่ได้ใส่ถั่วเหลืองนะครับ แต่ในขั้นตอนการผลิตเนี่ยอาจมีการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองได้ครับ ถ้าใครแพ้ถั่วเหลืองมากๆก็ควรเลี่ยงนะครับ ส่วนชนิดเค็มก็เป็นครีมแท้เหมือนกัน มีน้ำมันเนย นมผง แล้วก็เกลือทานได้ครับ Salt Pure Butter ของ Imperial เป็นเนยแท้ มีมันเนย 82% เกลือ 2% นมผง 1% ทานได้ครับ เนยเทียมจะเป็นเนยที่ทำมาจากน้ำมันพืชครับ เนยในกลุ่มนี้ก็ได้แก่มาการีนและ shortening เนยขาวนะครับ สายคีโตเราก็ควรเลี่ยงครับ วิธีดูว่าเป็นเนยเทียมไหมก็ไม่ยากเลยครับ เราก็สามารถสังเกตได้ที่ชื่อของเนยเลยครับ แบบนี้ครับ เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยว่าเป็นเนยเทียมนะ มาการีนหรือเนยขาว เมื่อดูที่ส่วนผสมเนี่ยก็จะเห็นว่าทำมาจากน้ำมันพืชนะครับ แบบนี้ก็ให้เราเลี่ยงครับ เนยผสมก็จะเป็นเนยที่มีไขมันนมอยู่นะครับ แต่ก็จะมีการผสมน้ำมันพืชเข้าไปด้วย เราสามารถสังเกตได้ที่ชื่อเหมือนกันครับ เขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นเนยผสมนะ หรือจะเป็นคำว่า butter blend แบบนี้ครับ พอดูที่ส่วนผสมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีไขมันจากนม และก็จากน้ำมันพืชด้วยครับ เห็นแบบนี้ก็ให้เราเลี่ยงครับ สรุปวิธีการสังเกตหรือเลือกซื้อเนยนะครับ 1. ดูชื่อเนยที่แพ็กเกจครับว่าเป็นเนยแท้ไหม ถ้าใช่ก็ไปข้อ 2 ครับ 2. ทำมาจากครีมหรือนมจริงไหม ถ้าจริงก็ไปข้อ 3 ครับ 3. มีส่วนผสมของน้ำมันพืชหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็โอเคแล้วครับผ่าน หลักๆ เวลาเลือกเนยก็ดูที่ชื่อนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์จากนมทั้งชีสครีมและเนยของสายคีโตนะครับอาจจะเลือกให้ดูได้ไม่ทั้งหมดทุกตัวนะครับแต่หลักการเลือกมันก็จะประมาณนี้ครับยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ